สวัสดีครับ กลับมานะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จากห่างหายกันไป ประมาณ สี่ วันนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ ผมหายไปประมาณวันที่ สิบสอง นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก นะ ไปเที่ยวมาครับผมไปใช้เงินนั่นเองเอาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมกลับมานะ ผมจะมา ทดแทนครับทำวันนี้นะครับจะให้ ทั้งฮานอย และ ลาว ครับในคลิปเดียวเลยนะครับในคลิปเดียวเลยทีเดียวเลยนะครับ อ่ะ ไม่รอช้าครับไปเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับผมอยากบอกให้ทุกๆคนให้ทราบนะครับว่า ผมไม่มีการแจกสูตรนะครับแจ้งคำย้ำเตือนก่อนนะครับและไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ก่อนนะส่วนที่ใครที่เป็นคนที่ดูอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับจะติดตามแนวทางผมอยู่ตลอดเวลานะก็จะรับทราบดีนะว่าผมเนี่ยอยากให้รับชมรับฟังด้วยความบันเทิงทั้งสิ้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและที่สำคัญอย่างที่บอกครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามหน่อยครับมันคือกำลังใจครับกำลังใจครับที่ดีและดีถึงดีมากๆเลยนะ ผมไปมาวันที่สิบสองนะครับจนถึงสิบหกเพราะฉะนั้นวันนี้สิบเจ็ดผมแถมกระหน่ำเลยครับผมแถมแม้แต่กระทั่งปฏิทินจีนด้วยนะ ว่าอะไรว่าตรงนี้ครับ เขาบอกกันว่าทิศนะครับที่เป็นทิศโชคลาภนะครับทิศโชคลาภนะ สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับภาษาแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเป็นทิศใต้ครับ ทิศใต้นะตรงนี้ทิศใต้นะครับหันหน้าทางทิศใต้ขอพรหรือทำอะไรนะครับทิศใต้ไว้จะยุ่งเกี่ยวกับโชคลาภนะเป็นสิ่งสำคัญคือโชคลาภนั่นหมายความว่าอย่าลืมครับ ทำหรือขอพร สวดมนต์หรืออะไรก็ตามแต่ลองหันทางทิศนี้เสริมเข้าไปเฉยๆครับมันคือแค่การเสริมนะครับทิศใต้นะครับทิศใต้โอเค นะครับส่วนเขาบอกอะไรบ้างก็ตามนี้ครับสต็อปดูและอ่านได้นะครับ ทิศใต้นะครับย้ำอีกครั้งทิศใต้ แล้วก็ผมไปมาคือผมไปเกาะฟุกวกครับตรงนี้ครับ เกาะเล็กๆตรงนี้ครับ เป็นของทางเวียดนามนะครับ นะฮะแต่ก็อาจจะข้อพิพาทกันอยู่ไหมแล้วผมก็ไม่ได้ตามนะครับว่าเห็นกัมพูชาก็พูดอยู่ว่าเป็นของเขาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบยังไงแต่เห็นว่าฝรั่งเศสยกให้ทางเป็นของเวียดนามนะครับอันนี้ฟูกัวครับแต่ไงพื้นฐานพื้นเพเนี่ยบินเนี่ยนะครับใช้ ในนามสากลก็คือเป็นของเวียดนามนะครับคนที่อยู่ก็เป็นของเวียดนามนะผมไปมาเมื่อวันสิบสองถึงสิบหกนะครับแล้วก็สวดมนต์ขอพรด้วยมีประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็ ทำนำเลขทั้งหมดเนี่ย ที่เคาะได้ทั้งหมดเนี่ยไป รัฐบาลวันที่สิบหกที่ผ่านมา เป็นข้อผิดพลาด ที่ผมไม่ได้ใส่หนึ่งห้าในส่วนของวันที่ผมประสบอุบัติเหตุนะครับผมประสบอุบัติเหตุวันที่สิบห้านะไปใส่เลขทะเบียนรถ แล้วก็เลขห้อง นะครับห้องพัก ลืมใส่สิบห้านะวันประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ผมประสบอุบัติเหตุที่สิบห้าเดือนสิบเงี้ยประมาณสักช่วงสองทุ่มได้นะไม่ได้ใส่เลขพวกนี้ไว้นะไม่ได้ใส่เลขพวกนี้ไว้ผิดพลาดครับผิดพลาดโอ้โหมึงงั้นน่าจะประสบอุบัติเหตุแล้วรับทรัพย์เป็นในตัวนะ อ่ะไปไหนก่อนดีไปลาวก่อนไหมลาวนะครับ บอกก่อนว่าผมมาค้างวันที่สองสุดท้ายนะแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทำสิบสี่แล้วก็ ผมก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็มาโผล่อีกทีก็วันนี้ครับวันที่สิบเจ็ด จันทร์สิบเจ็ดครับอ่ะมาดูผลของที่สิบสองกันก่อนนะครับผลสิบสองถ้าผมจำไม่ผิด ผลน่าจะแบบนี้นะผิดพลาดยังไงแจ้งบอกบอกผมหน่อยนะครับเอ่อสามศูนย์สี่สามสามครับศูนย์สี่ครับ อันนี้รับทรัพย์ก่อนไปนะครับผม ก็กำตังไปเฟี้ยงโดยเฉพาะเลยนะย้ำว่าไปเฟี้ยงโดยเฉพาะเลย นะ ที่นั่นมีมีอะไรให้ทำเยอะนะครับมีทั้งเอ่อเขาเรียกไงครับ มีทั้ง เอ่อเครื่องเล่นนะเป็นวินวันเดอร์นะครับมีการโชว์แสดงนะครับแล้วก็มีเอ่อเมืองใหม่ก็มีเครื่องเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะสวยครับนะแล้วก็เอ่อ ถ้าใครสายนี้นะครับสายคาสิโนก็จะมีบ่อนคาสิโนเป็น วี ไอ พี นะครับ เอ่อต่อตาเนี่ยประมาณสองล้านนะครับให้ลงสองล้านนะครับต่อตา แต่รู้สึกจะสองล้านดองนะครับก็แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับสองล้านดองก็ตกประมาณสัก สามพัน บาท สามพัน กว่าบาทได้นะครับต่อ ต่อตานะครับขั้นต่ำนะครับนี่คือขั้นต่ำก็ไปดูได้ครับไปไปจอยได้ นะ สรุปไปอีกแบบครับผม ส่วนพัฒนาครับลาวพัฒนาแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดแปดออกมาแบบนี้ยากมากยากมากๆแต่ถ้าเกิดใคร รูดหนึ่งก็น่าจะรับนะครับ นะน่าจะรับกันอยู่ นะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสามตัวไม่ยากมากๆที่จะโดนนะครับแปดหนึ่งหนึ่ง ไปต่อครับไม่รอเลย มา วิ เคราะห์ เลข มงคล ลาว นี่จัดพิเศษนะครับทั้งลาวและฮานอยจัดมาแบบเต็มๆกันไปเลย นะครับในคลิปเดียวกันไปเลย นะ เอ่อ ผมมองนะครับลาว เป็นศูนย์ หนึ่ง นะสอง เจ็ดหรือจะแยกคลิปดี ลังเล แยกดีไหมหนอ เลขดับครับ เลขดับผมให้เลขห้าครับ เพราะเผื่อคนที่อยากจะดู ดู ฮานอยแยกก็จะได้แยกไปอย่างเดียวเลย นะครับ นะ มงคลหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดนะมงคลรองผมเป็นสามครับ เกาะติดสามไว้เลย นะ แล้วก็ตามด้วยแปดครับ อืม สามตัวครับสามตัวเป็นสี่ หนึ่ง หกครับและตามด้วยเจ็ด หก สองครับ อันนี้คือฮานอยครับไอ้นี่คือลาวนะครับ โอเคผมคิดแล้วผมว่าไปอีกคลิปดีกว่านะครับแยกไปเลยเดี๋ยวผมอาจจะเอ่อ คนติดตามมากดติดตามไว้นะครับแล้วก็ follow ดูนะครับยังไงก็ผมจะลงฮานอยต่อแน่นอนวันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับอันนี้คือผลวิเคราะห์มงคลลาวประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน นะครับสำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาส ใช้เงินให้สนุกครับอย่าให้เงินเป็นนายเราเราต้องเป็นนายของเงิน วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ